อันนี้รีวิว โคมไฟหัวเสาโซล่าเซลล์ ไซส์ก็ประมาณขนาดสัก 15 เซนคูณ 15 เซน อันนี้เป็นฐาน วาง แบบนี้ เป็นสี warm นะครับ กลางคืนสว่างเอง กลางวันดับ มี LED เป็น SMD อยู่ 12 ดวง ส่วนแผงรับโซลาร์เซลล์อยู่ด้านนี้ หลังจากติดตั้งแล้วก็จะเป็น ประมาณอย่างนี้ ดูจากวัสดุแล้ว 2 ปีจะอยู่ไหม กรอบแน่ๆ เฉงว่ากรอบไหม
กรอบ ไม่อยู่นะพี่
อะไรนะ?